หลวงตาเป็นคนที่เชื่อเรื่องกรรม ไปอยู่ไหนทำไมเขาบอกไม่กลัวเลยอยู่ถ้ำคนเดียวทีละสองสามปี บอกไม่กลัวเพราะว่าถ้ามีกรรมต่อกัน นอนอยู่ในห้องแอร์ก็ตะมันก็ซัดกัน มีกรรมยังไงก็ต้องใช้หนี้เท่าเม็ดทรายก็ต้องใช้ ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมไม่ดี นะ จะปฏิเสธก็ปฏิเสธไปเถอะปฏิเสธกรรมปฏิเสธสัจจะปฏิเสธความจริง ไม่มีทาง มา เวลาเกิดความกลัวขึ้นมาเราก็นึกถึงกรรมอ้าวมาเอาเลยถ้ามีกรรมต่อกัน ขอใช้หนี้จะไม่เป็นหนี้ หนี้กรรมอีกต่อไป จะทำให้สิ้นสุดแห่งกรรม ให้ได้การเดินทางของหลวงตาเนี่ย โอ้ถ้าไม่เรียนเดียวคงไม่ไปคนเดียวหรอก <laughs> เห็นไหม อ่า โอ้ยไปอยู่ถ้ำน้ำลอดแล้วถ้ำน้ำลอดไปอยู่หลายเดือนถ้ำน้ำลอด ถ้ำน้ำลอดมีแต่นั่งกับนอนยืนไม่ได้ เพราะมันต่ำมันแคบ น้ำมันลอดไป นอนก็นอนอยู่แผ่นหินเอียงๆ <laughs> เออ เออ ยิ่งถ้ำภูผาพึ่งอ่ะภูผาพึ่ง ภูผาพึ่ง ใครเคยไปภูถ้ำนก อำเภอดงหลวง มันจะมีผาพึ่ง มันจะเป็นหน้าผาทำไมเรียกผาพึ่งเพราะมีรังผึ้ง รังผึ้งนี่เป็นร้อยๆรัง รังใหญ่ๆหน้าหน้าหน้าเขาไปตีผึ้งอะไรเงี้ยเต็มมานะ และมันจะมีถ้ำต้องหาไม้ต่อบันไดขึ้นยาวๆไปหน้าผามันจะมีถ้ำเข้าไปถ้ำหนึ่ง ที่อยู่หน้าผาเลย ฮะ หลวงตาก็บอกให้ชาวป่าชาวเขานั่นแหละมาช่วยหาไม้มาตีตีตีเด้อ ใส่ขึ้นไปไปอยู่ถ้ำ อ่าเห็นไหม ก็ไปอยู่อย่างนั้นหลายเดือน นะ ก่อนชอบไปอยู่ถ้ำอยู่บนเขา ไปนั่งมองหัวใจตัวเองนะมันจะเห็นความเหงา จิตใจมันจะเรียกร้องความ อ่าอยากอยากได้อยากคุยอยากพูดอยากคิดถึงคนนั้นคนนี้เห็นไหม อ่า จะเห็นความ เกิดอยู่ตลอดเวลาของใจเราของความคิดเรา เห็นไหม น้อมมาเนี่ยโอ้โลกกว้างใหญ่ไพศาลตัวเรานี่เท่ากับไม่เท่ากับมดตัวหนึ่งเลย เห็นไหม แต่ความสำคัญตนเนี่ยโอ้ใหญ่ครับโลก อ่ะ ถ้าอยู่ในป่าแล้วเราจะเห็นนะเราไม่มีที่พึ่ง อ่ะเราจะเห็นตัวเองว่าโอ้ โลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ อ่ะ นี่ ส่วนตัวเราเนี่ยเท่ากับมดตัวหนึ่งเลยนะแต่ความสำคัญตนกิเลสอัตตาเนี่ยมันใหญ่ หลวงตาไปอยู่เขาลูกนั้นนะสองปีหกสองปีเจ็ดเดือนนะประมาณนี้จำไม่ค่อยแม่น อยู่คนเดียว อ่ะ อ่า คำพูดก็ไม่ค่อยได้พูดเราปิดวาจาคือไม่รู้จะพูดกับใครทำไมพูดกับ จิ้งจกพูดกับตุ๊กแก เห็นไหมการไปอยู่คนเดียวเนี่ย มันไม่ค่อยมีวจีกรรมมันไม่ได้คุยกัน มันก็เลยดีมันก็เลยทำให้เกิดความสงบ อ่ะ มันโฟกัสไปที่ความคิดเราความรู้สึกเรานี่เรียกว่าวิปัสสนา อ่ะ แต่ทุกวันนี้มันก็เป็นการยาก เนาะ เพราะว่ามันไม่เหมือนสมัยนั้นสมัยนี้ถ้าไปพุทธก็เป็นอุทยานแห่งชาติอะไรนะต้องเข้าไปไม่ได้คือถูกห้ามพระเจ้าประสงค์ อ่ะ อ่า เป็นไร่เป็นสวนเข้าไปหมดแล้วทุกวันนี้ อ่ะขนาดบนภูเขาก็ยังมีเจ้าของ นะ พระป่าไม่รู้จะหันหน้าไปยังไงตรงนี้ปลูกต้นไม้อยู่เองแล้ว อ่ะ